โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาเล่น Jurassic World The Game อี พี แรก แต่ว่าผมเผลอเล่นไปก่อนแล้ว คือเป็นในช่วงที่ เอ่อจะว่าไงดี ก็คือผมแคสไปก่อนแล้วนะ แล้วก็จู่ๆมันก็อันนั้นอ่ะ อืม เกมมันก็จู่ๆมันก็กลับไปเริ่มใหม่ และจู่ๆผมก็กลับมาเป็นปกติแล้วอ่ะ ผมก็เลย เออ นับว่าอันนี้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะ ถึงแม้ อี พี หนึ่ง อี พี สองจะ เผลอลบไปแล้วก็เถอะคลิปนั้นอะสองคลิปนั้นอะ น่า เปิดไปเลย โอเคได้ ดี เอ็น เอ มาสี่ร้อยอ่ะ เอ้ยปลดล็อกพลังมันพิเศษแล้วอ่ะ นี่ ว้าวเร็วสิบหก ว้าวว้าว เกมที่แคสบ่อยมาก แล้วก็เด้ง บ่อยมาก อย่างเกมจูราสสิก อืม โอเค หวังว่าคงไม่โกรธ กันนะที่ผมเผลอลบ อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองไป เออไม่ก็เออนับอันนี้เป็น อี พี ใหม่เลยแล้วกัน อี พี ที่หนึ่งอ่ะ เบทเทิร์น เออ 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 หาอะไรทำ จะฟักไข่ก่อนนะครับ นี่นี่นี่ ฟักไข่ไดโนเสาร์ เออ เอาผสมกันแล้วก็ได้แล้วตัวยี่สิบ แล้วพอได้ตัวแล้วยี่สิบเอาผสมกันก็สามสิบ เยี่ยม ไปเบทเทิลก่อน นี่ โอเค อ่ะ อืม ถ้าใครที่เป็นคนดูใหม่อ่ะจะเอ้ยไปฟาร์มก่อนหรือเปล่าคือผมไม่ได้ฟาร์มก่อนแต่ว่า คือมันจะมีสองคลิปจูราสสิกอยู่ที่ผมดันลบไปนะ ใช่ เผลอลบไป เยี่ยม ให้ก่อนนับว่าอันนี้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกัน เริ่มใหม่ไปเลยถึงแม้ว่าในเกมจะไม่ได้เริ่มใหม่ให้ โอเค โอเคก็กลับสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่น Jurassic World The Game ถ้าใครถามนะ ว่าเอ้ยทำไมมีไดโนเสาร์เยอะจังก็คือมันจะมีสอง อี พี แรก ที่ผมเผลอลบไป ใช่ฟังไม่ผิดเผลอลบไป แล้วก็นับว่าอันนี้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันเพราะว่าเผลอลบสอง อี พี แรกไป เข้าไปแล้วไปละ งั้นเล่นแบบ พี วี พี เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปว่าเล่นแบบ พี วี พี ครั้งแรกแล้วกัน อ๋อนี่ไปนี่นี่ ออกมามาใหม่จะทับใหม่จะทับใหม่ เอานี่ไปเอาตัวน้ำนำไปก่อน เอานี่ไป อาร์เจนติโนซอรัส แล้วก็ เอาอะไรไปอีกเออเออ มาจุนกาซอรัส แต่ตัวแรกนี่มันเชื่อไม่ออก เอา แบบนี้ เหรอ เล่นแบบนี้เลยเหรอฮะ เอ้ยโย โทษดูก่อนสอง ยังไงมันก็ตีเราไม่เข้าหรอก เพราะมันเป็นแค่ตัวระดับเลแต่เราคอมมอน แต่ว่าเราเลเวลเยอะกว่า ยกเว้นแต่ตัวกินพืชได้จะไปหลอด เอามาตีมาสองเอาเอามันจะพูดเออเออลืมเลยมันกี่สกอร์ละเออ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 อ๋อ ก็สองชาร์จสอง มาสามตีมาสามพวก สามสาม เออตีสองแต่ก็ได้อยู่นะไม่เสียเลือด ดื่ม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 นี่ ตีไปเลย สามหนึ่งได้สองอะ เราจะลองเปลี่ยนตัวเป็นตัวเสมอธาตุกันเพื่อความท้าทายนี่ โอ้มันตีมาสามนี่ โอ้เราจะตายแล้วนี่ เดี๋ยวขอชาร์จก่อนนี่ มีสกอร์ให้มาจุนการนี่ มันไม่ตีมันนี่ มันมีสี่นี่ ตีมาเลยสี่ เย้ โอ้มันไม่ตีสี่งั้นเราก็เก็บได้แต่ว่าเราจะใช้มาจุนกานี่ โอเคตีไปเลยนี่แล้วก็นี่นี่นี่ โอเค อุ้ยไม่ตายนี่ จะทำยังไงดีนี่ โอเค แล้วก็ตีไปเลยนี่ แบบไม่ต้องสนอะไรแล้วนี่จะตายนี่ นี่จะถูกนี่ อืม โอ้ ตีมาสีเราตายแล้วนี่ โอ้ตีสี่ เอือเอือเอือ โอ้ไม่นะเราเป็นตัวแพ้ทอดตืบตืบ ตืบ ตืบโอเค ถ้าไม่ตายไปเลย โย ชนะแล้วนี่เยี่ยมมาเฮือ ว้าวชนะแล้วเย้ เอ้ยคำแบบนี้ไม่ไว้ใจเนี่ย โอเคหมุน ได้อะไร อะไร โอ้อืม เดี๋ยวขอลองอีกตานี่ อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งมันนี่ แบะแบะแล้วก็เอาอีกตัวมานี่ มาจุนกานี่ถ้าไม่มีมาจุนกานี่ไม่ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าวันนี้ ตัวแรกตุ๊กตาจะด้วย โอเค โอ้โห ดีนะเอาตัวกินพืชมาไว้นะ เอาอีกตาหนึ่งแล้วกัน นี่นี่ นี่ เอาอีกตาหนึ่ง โอเค แต่กี้เกมหลุด ไม่สีหน้าจอดับ มามามา โอเคหวังว่าหน้าจอจะไม่ดับนะครั้งนี้ ไม่งั้นคนที่จ่ายไม่ได้ ตื่นมาก็ทำคลิปเลย ชุมเขตชุมชนให้โหวต ว่าจะให้เล่นเกมอะไรก็ไม่ค่อยมีใครโหวตด้วย <coughs> ก็เลยเอออัด Jurassic World ไปก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเกมที่สองยังไม่รู้ว่า คืออะไรเพราะว่ายังไม่มีคนโหวต เดี๋ยวเกมแรกอะ Jurassic โอ้ไม่นะ เราโดนตีไปแล้ว เออเราบาดเจ็บสาหัสมากทีมเรา กัดไปเลยสามเผื่อเผื่อ อืม โอ้ไม่นะเป็นตัวเดียวกันนี่ โอ้ไม่นะมันมีสี่แต่เรามีแค่หนึ่ง ได้แล้วเราโดนกัดตายได้เลย โอ้โน ไม่นะ เออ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  เกม crash แล้ว เอ้ยเกม crash นี่เกม crash เกมดับอะเกมดับเออเออเกมดับเออเกมดับ เกมดับประมาณสามสี่ครั้งแล้ว อ้า เกมดับ ตื้อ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  โอ้ เปิดมาแพ้ช็อตเลย ว้าว เปิดมาก็แพ้เถิดเลย เออ อ๋อ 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 ติบติบ ดีว่าสี่สอง โอ้มันตีมันหนึ่ง มันเหลือหนึ่งไง โอ้เราจะไม่เสี่ยงเราจะไม่เสี่ยงแน่แน่นอน โอ้มานะจะไปตีสองเราตายเลย แล้วเราจะไปเอาตัวไหนไปสู้กับไอตัวกินน้ำไอตัวเออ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  เออ ไอสักอย่าง โอ้ไม่นะ เราจะตายเราต้องเปลี่ยนไปมาจนแก ตืบตืบ ชาร์จหนึ่ง ชาร์จสองไปเลย โอ้ไม่นะมันกันมา เปลี่ยนตัวไหม ขอร้องเลยอย่าเปลี่ยนตัวเธอ ไม่เปลี่ยนตัว เอ้ย เกือบเกือบเกือบตายเกือบเกือบเกือบตาย เกือบเกือบตาย การต่อสู้ระดับ เอช เอช ที ว้าวตีมาสองตาย ว้าว เราจะต้องเสียตัวนก แต่ก็เพื่อ นั่นแหละ อืม บล็อกพอดีเลย เออ เลย มันมีหนึ่งมันมีหนึ่งมันมีหนึ่งไง อู้ คนนี้ฉันพลาดนี่ บอกว่าเกมแครชไปหลายรอบแล้วบอกจะเอาตาหนึ่งก็ไม่ได้ตาหนึ่งอะเกมแครช อืม ดีว่า ดวงดี ชนะ เอ้ย บอกจะเอาตาหนึ่งก็ไม่ได้ตาหนึ่งเกมคลาส โอ้ เกม crash นี่คือเกม crash เกม crash ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเกม crash โอ้